Episode 7 ซามูเอลและการเงี่ยหูฟัง เรามาตามหาดาวเด่นของวันนี้กันเถอะซามูเอล เอาละเก็บพุงให้เรียบ แล้วตะโกนให้ดัง เอ๊ะ เจ้าจิ้งหรีด หวัดดีจิ้งหรีด โอ้ต้องเงียบใช่ไหมเนี่ย ที่นี่คือพระนิเวศของพระเจ้านี่นา ต้องสงบเงียบสินะ ขอโทษขอโทษ เราจะเบาเสียงแล้ว แต่เจ้าจิ้งหรีดซามูเอลอยู่ที่นี่เหรอ พระนิเวศของพระเจ้าอยู่แยกจากครอบครัวของเขา ทำไมล่ะ ซามูเอลยังเด็กอยู่ไม่ใช่เหรอ น่าจะได้อยู่กับครอบครัวของเขาสิ อ๋อ เจ้าจิ้งหรีดบอกว่าซามูเอลเป็นเด็กพิเศษที่แม่ของเขาได้มาจากการอธิษฐาน นั่นคือเหตุผลที่เขาได้ชื่อว่าซามูเอล ซึ่งแปลว่าผู้ที่ขอจากพระเจ้า เดี๋ยวนะ งั้นฮันนาก็ส่งซามูเอลมาอยู่ที่นี่ พระนิเวศของพระเจ้าจริงๆเหรอ เพื่อรักษาสัญญาที่เธอสัญญาไว้กับพระเจ้าว่า ถ้าเธอได้มีลูก เธอจะถวายลูกให้กับพระองค์ ลูกคนเดียวของเธอเลยนะ ว้าว ฮันนาเป็นคนที่ใหญ่มากจริงๆ แต่จิ้งหรีดซามูเอลดูง่วงๆ เหมือนจะหลับมาตลอดเลยนะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนเหรอ อะไรนะ เกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้นเหรอ เรื่องอะไรเหรอ เมื่อคืน ซามูเอลกำลังจะเข้านอนในพระวิหารของพระเจ้า คุณสงสัยใช่ไหมว่าทำไมเขาไม่ไปนอนในห้องนอนของเขาเอง เป็นเพราะว่าเขาอยากจะอยู่ใกล้พระเจ้ามากขึ้น ใช่หรือเปล่า ทันใดนั้น หูของซามูเอลที่กำลังหลับสนิทก็กระดิกขึ้นมา เขาได้ยินเสียงบางอย่างกำลังเรียกเขาอยู่ เอลีปุโรหิตที่ถูกรบกวนจากการนอนก็หาวอดใหญ่แล้วส่ายหัว เพราะเขาไม่ได้ยินอะไรเลย เจ้าจิ้งหรีดเองก็ไม่ได้ยินอะไรเหมือนกันนะ ซามูเอลงงเล็กน้อย แล้วเขาก็กลับไปนอนต่อ และพอเขากำลังจะหลับอีกครั้ง เอ๊ะ หูของซามูเอลกระดิกอีกแล้ว แน่นอนว่าเขารีบลุกขึ้นอีกครั้ง แล้วตรงไปหาเอลีปุโรหิตเหมือนเดิม แต่เอลีก็ยังส่ายหัวอีกครั้ง เพราะเขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แปลกจัง ก็ซามูเอลได้ยินเสียงเรียกเขาจริงๆนี่นา เขาเริ่มคิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เขาตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะเฝ้ารอเสียงนั้นอีกครั้ง แต่ด้วยความง่วงนอนเขาก็กลับไปนอนต่อ แต่แล้วหูของเขาก็กระดิกอีกครั้ง ในที่สุดเอลีก็ว่าเสียงที่ซามูเอลได้ยินคือเสียงของพระเจ้าที่กำลังเรียกเขาอยู่ ดังนั้นเขาจึงบอกซามูเอลว่าถ้าเขาได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง ให้ตอบว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระองค์ทรงตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์กำลังฟังอยู่ แต่ว่ามันไม่แปลกเหรอ ทำไมซามูเอลถึงได้ยินเสียงที่เอลีหรือแม้แต่เจ้าจิ้งหรีดก็ไม่ได้ยิน แต่นั่นเป็นเพราะอาวุธลับของซามูเอลนั่นก็คือการอธิษฐานแบบเงี่ยหูฟัง ซามูเอลอธิษฐานแบบเงี่ยหูฟัง ด้วยการเงี่ยหูฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าอยู่เสมอทุกวัน แม้ว่าตอนนี้เขาจะดูเหมือนกำลังเคลิ้มๆอยู่ เฮ้เดี๋ยวก่อน หูของซามูเอลกระดิกขึ้นมาอีกแล้ว ใช่แล้วล่ะ ถ้าหูกระดิกขึ้นแล้วก็ แสดงว่าเขากำลังอธิษฐานแบบเงี่ยหูฟังอยู่แน่นอน ดูสิ หูของซามูเอลที่อธิษฐานเสร็จแล้วกำลังหันขึ้นไปทางสวรรค์เลย นั่นแปลว่าเขาจะฟังทุกถ้อยคำที่พระเจ้าตรัสกับเขาอย่างตั้งใจ น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ หูทั้งสองข้างที่เปิดไว้ต่อสวรรค์ตลอดเวลา ฉันละอยากรู้จริงๆว่าซามูเอลจะได้ยินพระสุรเสียง ว่ายังไงล่ะเจ้าจิ้งหรีด